เด็กสาวเห็นได้ชัดว่าเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งและน่าสะพรึงกลัวที่สุดในสถาบันแต่เมื่อนางเห็นข้าครั้งแรกกลับตกใจจนทำอะไรไม่ถูกความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวที่เคยถูกสังหารในพริบตาถามเข้ามาและทุกคนจากยอดเมฆาต่างก็ตกตะลึงขนาดเซี่ยวี่เยียนยังกลัวถึงเพียงนี้ถ้าอย่างนั้นนักเรียนปีหนึ่งที่ดูธรรมดาคนนี้จะน่าสะพรึงกลัวถึงเพียงไหนกันเชียวการได้พบกับเซี่ยวี่เยียนพวกเขาถึงกับคิดว่านี่คือขีดสุดของอัจฉริยะปีศาจในโลกนี้แล้วแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเซี่ยวี่เยียนได้ใช้การกระทำของตนพิสูจน์แล้วว่าข้านี่แหละคืออัจฉริยะปีศาจที่เหนือฟ้ากว่านางเสียอีกเซี่ยวี่เยียนหลับตาลงพยายามอย่างสุดกำลังที่จะลบฝันร้ายเหล่านั้นออกไปจากสมองของตนเองนางกำลังบอกตัวเองว่านางไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วความแข็งแกร่งของอาณาเขตในปัจจุบันเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สามถึงสี่ เท่าตอนนี้ควรจะเป็นโอกาสอันดีที่ตนจะได้เผชิญหน้ากับฝันร้ายโดยตรงและทำลายปีศาจในใจเมื่อเซี่ยวี่เยียนลืมตาขึ้นอีกครั้งในดวงตาของนางปรากฏแววแห่งความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวข้าในตอนนี้ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วเจ้ากล้ามาประลองกับข้าอีกครั้งหรือไม่พอเซี่ยวี่เยียนพูดจบทุกคนที่เข้าร่วมภารกิจนี้ซึ่งอยู่ในที่นั้นต่างก็แสดงสีหน้าอันซับซ้อนออกมาชายหนุ่มท่าทางต่ำต้อยที่ยืนดูอยู่เงียบๆมาตลอดก็ยิ่งลืมตาขึ้นด้วยความสนใจมองไปยังคนทั้งสองในสนามหนานกงหลิงยังคงไม่พูดอะไรฉากแบบนี้เขาเคยเห็นมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วแม้กระทั่งตัวเขาเองก็เคยประสบพบเจอมาแล้วข้ากวาดตามองไปรอบๆก็พบว่าไม่มีใครเอ่ยปากห้ามปรามก็เข้าใจในทันทีท่าทีของเซี่ยวิเยียนจริงๆแล้วก็ไม่ต่างจากท่าทีของคนอื่นๆพวกเขาก็ไม่ยอมรับในตัวข้าเช่นกันถึงขนาดอยากจะเข้ามาแทนที่ข้าในตำแหน่งหัวหน้าทีมเพราะหลังจากภารกิจเสร็จสิ้นรางวัลที่หัวหน้าทีมจะได้รับย่อมต้องมากกว่าสมาชิกคนอื่นๆในทีมอย่างแน่นอนข้ายักไหล่อย่างไม่แยแสสีหน้ายังคงเฉยเมยอย่างที่สุดได้สิแต่พวกเจ้าทำให้พวกเราเสียเวลาอันมีค่าไปเวลาที่ประหยัดได้จากการทะเลาะกันภายในกับพวกเจ้าพวกเราอาจจะช่วยคนได้เพิ่มอีกหลายคนอัตราความสำเร็จของภารกิจก็จะสูงขึ้นข้ารับคำท้าของเจ้าหากข้าแพ้ข้าจะขอถอนตัวจากภารกิจนี้โดยสมัครใจทันทีตำแหน่งหัวหน้าทีมให้เจ้าเป็นแต่ถ้าเจ้าแพ้เจ้าและพวกเขาก็ไปรายงานต่อสถาบันอวินเตียนของพวกเจ้าว่าพวกเจ้าขอถอนตัวจากภารกิจนี้โดยสมัครใจก็พอนั้นกงหลิงได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าในใจเงียบๆไม่ว่าใครก็ตามล้วนต้องชดใช้ในสิ่งที่ตนเองทำสีหน้าของคนทั้งสามที่ยืนอยู่ด้านหลังเซี่ยวิเยียนพลันเปลี่ยนไปความยิงพยองก่อนหน้านี้ของพวกเขาความอวดดีและความทะนงตนในฝีมือก่อนหน้านี้หายไปหมดสิ้นเพราะพวกเขายอมรับว่าตนเองไม่แข็งแกร่งเท่าเซี่ยวิเยียนและในตอนนี้หลังจากที่เซี่ยวิเยียนเห็นข้าก็ยิ่งตกใจไม่น้อยตอนนี้อุตส่าห์ปรับสภาพจิตใจได้แล้วถึงได้ท้าทายออกมาเซี่ยวิเยียนไม่ได้เอ่ยปากตอบคำพูดของข้านางเลือกที่จะใช้การกระทำเป็นคำตอบก็แค่ภารกิจครั้งเดียวเท่านั้นหากนางรับมาแล้วยอมแพ้ก็แค่ยอมรับบทลงโทษที่ตามมาเท่านั้นเองแต่เมื่อนางต้องเผชิญหน้ากับฝันร้ายของตนเองกลับไม่กล้าท้าทายนั่นจะกลายเป็นปีศาจในใจไปตลอดกาลจริงๆชั่วชีวิตนี้นางอาจจะไม่สามารถก้าวข้ามอุปสรรคนี้ไปได้เลยแดง เทาน้ำเงินม่วงสีอาณาเขตแผ่ออกมาจากรอบตัวเซี่ยวิเยียนแผ่ขยายออกไปลบล้างความเงียบสงัดแห่งความตายฉีกมิติ กดดันข้าสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าการควบคุมอาณาเขตของเซี่ยวิเยียนแม่นยำยิ่งขึ้นความแข็งแกร่งของอาณาเขตของนางก็สูงขึ้นด้วยโดยเฉพาะอาณาเขตสะกดกั้นสีม่วงสามารถทำให้ค่าสถานะของข้าและพลังโจมตีลดลงอย่างมากความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วในการโจมตีความเร็วในการร่ายเวทล้วนช้าลงทั้งหมดใหญ่ผู้หญิงบ้าคนนี้นี่มันใจกลางเมืองที่จอแจของฐานทัพนะคิดจะลงมือที่นี่เลยเหรอข้าถอนหายใจในใจไม่เข้าใจความปรารถนาของเซี่ยวิเยียนที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองและความรู้สึกที่อยากจะเอาชนะปีศาจในใจและข้าก็ขี้เกียจที่จะไปเข้าใจความรู้สึกนั้นเพียงแต่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ต้นจนจบดูเหมือนจะหมกมุ่นเกินไปหน่อยเมื่อเผชิญหน้ากับอาณาเขตทั้งสี่ที่แผ่ขยายออกและล้อมรอบตัวข้าไว้อย่างหนาแน่นข้าเพียงแค่ดีดนิ้วเบาๆในวินาทีต่อมาอาณาเขตทั้งสี่สีแดงเทาน้ำเงินม่วงก็แตกสลายเป็นผุยผงในขณะเดียวกันร่างของเซี่ยวิเยียนก็มีเสียงแตกราวกับกระจกดังออกมาเป็นระลอกเสียงแตกที่ดังชัดเจนอาณาเขตที่ปกคลุมผิวของนางที่เป็นเกราะป้องกันมีทั้งหมดสิบห้า ชั้นเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวก็แตกสลายไปทั้งหมดเซี่ยวิเยียนกระอักเลือดสดออกมาคำหนึ่งความรู้สึกว่างเปล่าจากการที่อาณาเขตถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ในทันทีราวกับว่ามันได้ใช้พลังงานทั้งหมดในร่างกายนางจนเกินขีดจำกัดทำให้นางล้มลงไปกองกับพื้นในชั่วขณะสุดท้ายที่สติยังเลือนรางนางเห็นใบหน้าของชายหนุ่มตรงข้ามยังคงมีสีหน้าเฉยเมยอย่างที่สุดเช่นเดียวกับในซากโบราณสถานโนโอดวงตาของเขาที่ลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีน้ำเงินไม่มีความรู้สึกใดๆราวกับมองสรรพสิ่งเป็นเพียงมดปลวกและครั้งนี้เขาไม่ได้ใช้ทักษะธาตุไฟระดับสูงนั้นด้วยซ้ำแม้แต่เซี่ยวิเยียนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็พ่ายแพ้ไปเช่นนี้ใช่แล้วสองเดือนมานี้นางแข็งแกร่งขึ้นมากแต่ข้ากลับไม่ใช่คนที่นางจะตามทันได้อีกต่อไปแล้วเบื้องหน้าของเซี่ยวิเยียนมืดลงสลบไปโดยสิ้นเชิงอีกสามคนที่มาจากยอดเมคาสั่นสะท้านไปทั้งตัวพวกเขาไม่กล้ามองมาที่ข้าอีกแล้วนี่มันคนละคนกับชายหนุ่มที่ยิ้มแย้มแนะนำตัวเองเมื่อครู่นี้เลยนี่นาหรือว่าเป็นคนเดียวกันเขาไม่จำเป็นต้องลงมือด้วยซ้ำเพียงแค่ดีดนิ้วเบาๆก็จัดการเซี่ยวิเยียนที่ทำให้พวกเขายำเกรงจนตัวสั่นได้ในพริบตาชายหนุ่มจากสถาบันเต๋าเทียนเสวียนในชุดสีดำผู้สะพายกล่องกระบี่ดวงตาเบิกกว้างทันทีในดวงตามีประกายแสงสีทองวาบขึ้นในชั่วขณะเมื่อครู่นี้เองเขาสัมผัสได้ถึงความลึกล้ำในการลงมือของข้าอยู่บ้างมันเป็นเพียงชั่วพริบตาเดียวจริงๆแต่ความรู้สึกที่ได้รับในชั่วพริบตานั้นน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคมดาบที่เฉียบคมที่สุดที่เขาเคยเห็นมาเสียอีกชายหนุ่มชุดดำก้าวออกมาสองสามก้าวโค้งคำนับให้ข้าครั้งหนึ่งซืออี้สถาบันเต๋าเทียนเสวียนสายกระบี่ศิษย์ปีสองหลังจากภารกิจนี้เสร็จสิ้นหวังว่าท่านจะสามารถประลองกับข้าสักครั้งข้ารู้สึกได้ในตอนนี้คนเหล่านี้ล้วนยอมรับในตัวข้าจากใจจริงแล้วข้าจับมือกับซืออี้แล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่มีปัญหาพวกเราเสียเวลาไปหลายนาทีแล้วการช่วยคนสำคัญกว่าหลังจากได้แสดงอำนาจอย่างเต็มที่แล้วคำสั่งแรกของข้าในฐานะหัวหน้าทีมก็ไม่มีใครกล้าขัดขืนอีกต่อไป คนเหล่านั้นที่มาจากสถาบันฉีหลินรีบมายืนอยู่ข้างหลังข้าเหลือเพียงสามคนจากสถาบันอวินเตียนที่ประคองเซี่ยวิเยียนขึ้นมาอย่างทุลักทุเลก้มหน้าด้วยความอับอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนีพวกเขาอยากจะย้อนเวลากลับไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนแล้วตบหน้าตัวเองแรงๆสักหลายครั้งทีมภารกิจเดิมที่มีสมาชิกสิบ คนตอนนี้จำนวนคนลดลงไปสี่คนกระทันหันเหลือเพียงหก คนข้าตรวจสอบรายชื่อสมาชิกทีละคนสถาบันฉีหลินมีนักเรียนปีสองสอง คนนักเรียนปีสามหนึ่ง คนสถาบันเต๋าเทียนเสวียนมาเพียงสืออี้คนเดียวต่างก็แลกเปลี่ยนข้อมูลอาชีพของกันและกันในใจข้าพอจะมีแผนคร่าวๆแล้วไม่นานคนทั้งหกก็ออกจากเมืองเทียนเหอทะเลทรายโกบี้อันกว้างใหญ่สุดลูกหลูลูกตาและรกร้างว่างเปล่าปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนข้าแตะไปที่นาฬิกาข้อมือเสินเซียวที่ทางสถาบันมอบให้ข้าแผนที่ภูมิประเทศมุมสูงปรากฏขึ้นตรงหน้าข้าขณะนี้พวกเราอยู่ห่างจากเป้าหมายภารกิจประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรทุกคนมีวิธีบินกันหรือเปล่าหัวหน้าทีมครับการบินไปมันเสียเวลาเกินไปใช้การเคลื่อนย้ายมิติของผมเถอะครับเด็กหนุ่มร่างเล็กคนหนึ่งที่ดูอ้วนท้วมเล็กน้อยก็พูดขึ้นมาทันทีข้ามองไปยังคนนั้นคนนี้ชื่อว่าเฟิงซานโยเป็นนักเวทเหมือนกับข้าแต่ทักษะที่เจ้าหมอนี่ได้รับจากการปลุกพลังครั้งแรกคือทักษะสายมิติทั่วทั้งแคว้นตาเซียผู้ที่สามารถควบคุมพลังสายมิติซึ่งเป็นทักษะหายากระดับ SSS และเป็นจอมเวทสายอาชีพที่หายากมีจำนวนนับนิ้วได้ขณะที่เฟิงซานโยพูดมือซ้ายก็ทำมุทรานิ้วชี้และนิ้วกลางของมือขวาประกบติดกันเริ่มวาดวงกลมกลางอากาศคลื่นพลังงานมิติสีน้ำเงินเข้มระลอกแล้วระลอกแล้วก็แผ่ออกไปในวินาทีต่อมาประตูมิติขนาดเท่าถังน้ำก็ถูกเขาอัญเชิญออกมาตาของข้าเป็นประกายแม้แต่หนานกงหลิงผู้รอบรู้ก็ยังส่งเสียงจื้อๆด้วยความทึ่งไม่คิดว่าสถาบันฉีหลินจะมีต้นกล้าชั้นดีที่เชี่ยวชาญเวทมนต์สายมิติเช่นนี้อยู่ด้วยด้วยนิสัยของผู้บริหารระดับสูงของเซินเซียวที่เปิดกว้างรับคนมีความสามารถและไม่ปล่อยใครหลุดมือไปสักคนเหตุใดจึงมองข้ามเขาไปได้เฟิงซานโหยเห็นสายตาของทุกคนที่มองมาอย่างตนก็รู้สึกภูมิใจขึ้นมาเป็นเพียงลูกไม้เล็กน้อยขายหน้าต่อหน้าหัวหน้าทีมหลินแล้วครับข้ากล่าวด้วยรอยยิ้มไม่ต้องถ่อมตัวเกินไปก็เพราะแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกันพวกเราถึงได้มารวมทีมทำภารกิจด้วยกันทักษะนี้ของเจ้าข้าทำไม่ได้จริงๆแต่ข้าอยากจะถามหน่อยปลายทางอีกด้านของประตูมิติอยู่ที่ไหนแถวมณฑลเหอซั่วครับผมดูแผนที่ภารกิจของพวกเราแล้วเมืองเล็กๆแห่งนี้คือแหล่งชุมชนเดิมของมนุษย์ที่อยู่ใกล้ที่สุดกับจุดที่ดันเจี้ยนเจี้ยงหยวนประตูออกมาข้าได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าในใจเงียบๆพลังสายมิติงั้นหรือข้าเองก็ยังอิจฉาอยู่บ้างไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะมีโอกาสได้ทักษะหายากสุดๆแบบนี้มาบ้างข้าตั้งใจจะนำหน้าไปก่อนอย่างไรเสียข้าก็เป็นหัวหน้าทีมและด้วยความแข็งแกร่งของข้าต่อให้เฟิงซานโหยเปิดประตูมิตินี้ไปยังรังของฝูงอสูรข้าก็สามารถใช้ทักษะวงกว้างกวาดล้างทุกสิ่งได้สหายเฟิงซานโหยประตูมิตินี้มันเล็กไปหน่อยหรือเปล่าขยายให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยได้ไหม ข้าเดินไปถึงหน้าประตูมิติเพิ่งจะสังเกตเห็นว่าเฟิงซานโหยไม่ได้ขยายประตูมิติเลยเพื่อให้ข้าเข้าไปเมื่อหันกลับไปมองก็พบว่าใบหน้าของเฟิงซานโหยแดงก่ำเพราะใช้แรงมากเกินไปอีกคนจากสถาบันฉีหลินที่มาพร้อมกับเฟิงซานโหยคนจากสถาบันอีกคนหน้าดำคล้ำลงซานโหยเจ้าคนไร้ประโยชน์ฝีมือยังไม่ถึงขั้นยังจะอวดเก่งต่อหน้าหัวหน้าทีมอีกดูสิว่าจอรูมาอะไรไว้เนี่ยเจ้าเองยังจะผ่านไปได้หรือเปล่าหน้าของเฟิงซานโหยยิ่งแดงก่ำขึ้นไปอีกเจ้าอ้วนน้อยคนนี้รู้สึกน้อยใจอยู่บ้างทั้งๆที่เขาก็อยากจะช่วยออกแรงด้วยข้าเปิดได้ใหญ่แค่นี้แหละโว้ยเฟิงซานโหยตะโกนลั่นดูเหมือนจะใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีวินาทีต่อมาข้าก็เห็นประตูมิติขนาดเท่าถังน้ำนั้นเริ่มขยายใหญ่ขึ้นอย่างช้าๆจริงๆแต่ในชั่วพริบตาที่ข้ากำลังจะมุดเข้าไปทันใดนั้นเฟิงซานโหยก็ไออย่างรุนแรงสองสามครั้งประตูมิตินั้นก็หดเล็กลงไปอีกมากจนไม่เหลือขนาดเท่าเดิมด้วยซ้ำน่าขายหน้าจริงๆรุ่นพี่ปีสามคนนั้นจากสถาบันฉีหลินทนดูต่อไปไม่ไหวได้แต่ถอนหายใจออกมานานกงหลิงมองดูอยู่ข้างๆในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าทำไมสถาบันเสินเซียวถึงไม่ดึงตัวเขาไปที่แท้เจ้าอ้วนน้อยคนนี้มีแต่โชคช่วยแต่พรสวรรค์ด้านมิติของเขานั้นช่างน่าเสียดายจริงๆมาไม่ไหวแล้วข้าเปิดต่อไม่ไหวแล้วเจ้าอ้วนเฟิงซานโหยหอบหายใจหนักเมื่อเห็นว่าประตูมิติที่เขาเปิดกำลังจะหดเล็กลงจนหายไปสนิทข้ารีบเดินไปข้างหน้าวางมือบนไหล่ของเฟิงซานโหยสหายเฟิงซานโหยพยายามอีกหน่อยหลังจากที่ข้าได้รับทักษะสัจธรรมอสูรสวรรค์พร้อมกับเนตรแห่งศัพท์ความรู้ความเข้าใจในเวทมนต์ของข้าในตอนนี้สูงกว่าของเฟิงซานโหยไม่รู้กี่เท่าข้ามองออกได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อครู่ตอนที่เฟิงซานโหยร้องโวยวายไปเรื่อยความเข้ากันได้ของเขากับพลังสายมิติเพิ่มขึ้นมา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากนั้นเป็นเพราะเขามั่วซั่วเองล้วนๆถึงทำให้เวทมนต์นี้พังทลายลงอย่างรวดเร็วตอนนี้ข้าเพียงแค่ต้องชี้แนะเจ้าอ้วนน้อยคนนี้สักหน่อยเชื่อว่าเขาน่าจะยังพอจับความรู้สึกเดิมได้ก่อนอื่นรักษาการป้อนพลังเวทให้คงที่อย่าให้มันมากบ้างน้อยบ้างเรื่องนี้จะต้องกลับไปฝึกฝนจากนั้นการเปิดประตูมิติกับการขยายประตูมิตินั้นใช้รูปแบบการกระจายพลังเวทที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงตรงนี้แบ่งพลังงานออกมาเพิ่มอีกหน่อยหลังจากพูดไปสี่ห้าประโยคเจ้าอ้วนน้อยเฟิงซานโยก็เห็นด้วยความตกตะลึงว่าเมื่อเขารักษาเวทมนต์นี้ตามที่ข้าบอกเขาก็ไม่รู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นในทันทีและเขาก็เริ่มที่จะสามารถขยายขนาดของประตูมิติได้แล้วจริงๆในขณะเดียวกันข้าก็เริ่มเข้าใจขึ้นมาทีละน้อยว่าเวทมนต์สายมิตินั้นทำงานอย่างไรนี่นับได้ว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของข้ากับเวทมนต์สายมิติทั้งสองคนต่างก็ได้รับประโยชน์อย่างมากหัวหน้าทีมท่านสุดยอดไปเลยเหมือนตาสว่างเลยครับโอ้โทนสอนดีกว่าอาจารย์ของพวกเราเสียอีกเจ้าอ้วนน้อยเฟิงซานโหยวดีใจจนเนื้อเต้นคนอื่นๆอีกหลายคนก็มองหน้ากันไปมาด้วยความประหลาดใจ พวกเขาต่างก็ตกใจอย่างลับๆในใจให้ตายสิเจ้าอ้วนน้อยที่มีพลังสายมิติและฝึกฝนมาอย่างน้อยสองปีครึ่งความเข้าใจในสายพลังนี้ของเขายังสู้ข้าที่เพิ่งจะมองดูเพียงแวบเดียวไม่ได้เลยนี่แหละคืออัจฉริยะทางเวทมนต์ในตำนานที่หนึ่งในหมื่นในแสนถึงจะมีสักคนใช่ไหมล่ะไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาเป็นนักเรียนใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของสถาบันเสินเซียวปีศาจในหมู่ปีศาจโดยแท้ด้วยความช่วยเหลือของข้าประตูมิติขยายใหญ่ขึ้นจนเพียงพอให้คนสองสามคนผ่านไปได้พร้อมกันครั้งนี้สืออี้ส่งสายตาให้ข้าจากนั้นก็เป็นผู้นำมุดเข้าไปในประตูมิติข้าไม่ได้คัดค้านอะไรเพราะว่าในบรรดาหกคนที่อยู่ในที่นั้นนอกจากหนานกงหลิงที่เอาแต่อู้มาโดยตลอดและไม่ได้ตั้งใจจะลงมือแล้วคนที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือเขาอย่างแน่นอนจากนั้นคนอื่นๆก็พากันกรูเข้าไปทั้งหกคนต่างก็ทะลุผ่านประตูมิติมาถึงยังมณฑลเหอซั่วที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงไม่กี่สิบกิโลเมตรบนกำแพงเมืองเต็มไปด้วยหิมะและลมพายุอุณหภูมิต่ำมากทุกคนพอเดินออกจากประตูมิติก็พากันหนาวสั่นข้ามองกลับไปยังเมืองเหอซั่วที่ถูกลมพายุหิมะกลบฝังจนมิดพอจะมองเห็นร่องรอยได้เลือนรางว่าฐานที่มั่นแห่งนี้เคยมีคนอาศัยอยู่แต่ตอนนี้ที่นี่กลายเป็นเขตที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลยในบรรดาเขตไร้ผู้คนของชายแดนใต้แห่งนี้แล้วไปยังจุดเป้าหมายข้าร้องบอกปีกวายุพายุโหมปรากฏขึ้นด้านหลังแล้วบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกห้าคนที่เหลือก็ต่างแสดงความสามารถของตนใช้ทักษะการบินของตนเองออกมาไม่นานเต็นท์ทหารที่ล้มระเนระนาดและของเหลวสีดำที่ไหลนองเต็มพื้นก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนที่นี่น่าจะเป็นค่ายทหารชายแดนที่เคยเกิดการปะทุของพลังงานจากห้วงอเวจีมาก่อนทุกคนร่อนลงมาจากท้องฟ้าระวังน้ำสีดำบนพื้นด้วยสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเศษซากของพลังงานจากห้วงเวจีอาจมีพิษร้ายแรงเตือนพรรคพวกของเจ้าด้วยแล้วกันอย่างไรเสียครั้งนี้ข้ามาอย่างกระทันหันไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนะถึงขนาดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการปะทุของพลังงานที่เรียกว่าห้วงเวจีนั้นมันน่ากลัวเพียงใดคำเตือนสองสามประโยคนี้เป็นหนานกงหลิงที่พูดแน่นอนว่าข้าไม่เห็นนางเอ่ยปากคำแนะนำสองสามประโยคนี้ดังขึ้นในหัวของข้าโดยตรงเลยข้ามองหนานกงหลิงแวบหนึ่งนางยังคงทำหน้าซื่อตาใสราวกับไม่เข้าใจอะไรเลยกระพริบตาโตๆมองมาที่ข้าข้าส่ายหน้านำคำเตือนของหนานกงหลิงเมื่อครู่ไปบอกคนอื่นๆทุกคนต่างก็ร่อนลงอย่างระมัดระวังไปยังพื้นที่ที่ไม่ถูกปนเปื้อนด้วยน้ำสีดำจากนั้นก็เห็นร่างของทหารผู้ใช้อาชีพแห่งต้าเซียนอนตายท่ามกลางหิมะและน้ำแข็งในมือยังคงกำอาวุธของตนแน่นทหารผู้ใช้อาชีพร่างของพวกเขาแข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วทั่วทั้งค่ายที่พังทลายไม่มีผู้ใดรอดชีวิตเมื่อเห็นภาพนี้ทุกคนต่างก็รู้สึกหนักอึ้งในใจรองหัวหน้าทีมปีสามจากสถาบันฉีหลินที่นำทีมมาครั้งนี้ก็เป็นผู้หญิงเช่นกันนางถอนหายใจใช้มือปิดเปลือกตาให้กับศพหนึ่งที่ตายตาไม่หลับดวงตาทั้งสองข้างทหารกำแพงเมืองจีนเหล่านี้ล้วนเป็นวีรบุรุษนิรนามประจำการอยู่ณชายแดนอันหนาวเหน็บแห่งนี้ไม่เพียงแต่สภาพแวดล้อมจะเลวร้ายยังต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีของฝูงอสูรที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่ออีกทั้งยังมีศัตรูจากนอกชายแดนที่คอยจ้องมองอย่างกระหายคอยก่อกวนและยั่วยุและความยากลำบากเหล่านี้พวกเขาก็ผ่านมาได้ทั้งหมดกลับไม่คาดคิดเลยว่าจะต้องมาตายเพราะการปะทุของพลังงานจากห้วงอเวจี ขอให้ดวงวิญญาณของพวกท่านไปสู่สุคติคำถอนหายใจเบาๆของนางทำให้คนอื่นๆที่อยู่ในที่นั้นรู้สึกเศร้าสลดในใจขึ้นมาทันทีเจ้าอ้วนเฟิงซานโยขอบตาแดงก่ำเกิดความคิดชั่ววูบขึ้นมาพวกเขาตายอย่างนี้ในที่ที่ห่างไกลบ้านนับหมื่นลี้ยังไม่มีใครมาเก็บศพพวกเขากลับบ้านเกิดข้าข้าอยากจะช่วยเก็บศพพวกเขาเขาใช้ความสามารถทางมิติของตนอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยประสิทธิภาพในการเก็บศพอาจจะสูงมากจริงๆก็ได้แต่ข้าได้ยินดังนั้นก็ส่ายหน้าเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงที่ไม่เปิดให้โต้แย้งจำภารกิจของพวกเราไว้พวกเรามาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่อาจรอดชีวิตพร้อมทั้งสืบหาความจริงของที่นี่การเก็บศพจะมีคนรับผิดชอบโดยเฉพาะจากนั้นข้าก็มอบหมายภารกิจให้ทุกคนแต่ซืออี้กลับขมวดคิ้วกล่าวว่าทิศตะวันออกเฉียงใต้จริงๆแล้วข้าสามารถค้นหาคนเดียวได้ข้าไม่ได้พูดอะไรร่างเงาอันงดงามร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนอย่างรวดเร็วหลินโยรีบมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้นี่เป็นแผนที่ข้าคิดไว้นานแล้วนอกจากตัวข้าเองแล้วข้าไม่ค่อยวางใจให้คนอื่นปฏิบัติการตามลำพังเดิมทีสถานที่แห่งนี้ก็ประหลาดพิกลอยู่แล้วพวกเขามาเพื่อค้นหาและช่วยเหลือผู้ที่ขาดการติดต่อกลุ่มคนที่มาค้นหาก่อนหน้านี้ก็ขาดการติดต่อกันไปหมดแล้วข้าไม่อยากจะเป็นคนต่อไปที่ต้องมาติดอยู่ในสถานการณ์ซ้ำรอยแบบนี้ทั้งสี่ทีมแยกย้ายกันไปข้าเห็นซืออี้ตกไปที่กล่องกระบี่กระบี่บินสีฟ้าน้ำแข็งเล่มหนึ่งก็พุ่งออกมาเขาก้าวเท้าขึ้นไปบนนั้นแล้วเหินขึ้นสู่ท้องฟ้าเริ่มบินวงเวียนอยู่เหนือบริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดได้ยินมาว่าอาชีพผู้ฝึกตนกระบี่ล้วนมีทักษะที่เรียกว่าสัมผัสเทพบางทีประสิทธิภาพในการค้นหาของเขาอาจจะสูงกว่าข้ามากจริงๆก็ได้ถ้าอย่างนั้นการค้นหาผู้รอดชีวิตก็มอบให้เขาส่วนข้าก็ลงมือสืบหาความจริงแล้วกันข้าเดินมายังศพที่แข็งทื่อร่างหนึ่งยื่นมือไปสัมผัสสัมผัสแห่งสังสารวัฏทักษะนี้จากการทดลองก่อนหน้านี้ไม่เพียงแต่จะได้รับรางวัลยังสามารถเห็นภาพบางส่วนในชีวิตก่อนตายของผู้ตายได้ด้วยนี่มีประโยชน์มากสำหรับการค้นหาความจริงทันทีที่นิ้วของข้าสัมผัสกับร่างที่แข็งทื่อไปโดยสิ้นเชิงนี้ภาพที่ขาดขาดหายหายก็เริ่มปรากฏขึ้นฉากสุดท้ายที่ประสบพบเจอก่อนตายคือการถูกกระแทกอย่างรุนแรงจากด้านหลังจากนั้นก็หมดสติไปโดยสิ้นเชิงแทนที่จะบอกว่านี่เป็นการตายเพราะการปะทุของพลังงานจากห้วงอเวจีกลับเหมือนถูกอะไรบางอย่างลอบโจมตีจากด้านหลังมากกว่าลุกขึ้นยืนใหม่ข้าเริ่มใช้สัมผัสแห่งสังสารวัฏกับศพที่ล้มตายอยู่ในที่เกิดเหตุเหล่านี้อย่างต่อเนื่องเพื่อดึงเอาอดีตและประสบการณ์ของพวกเขาออกมายิ่งการสืบสวนดำเนินไปลึกเท่าไหร่ข้าก็ยิ่งมั่นใจในเรื่องหนึ่งมากขึ้นเท่านั้นนั่นก็คือกองทัพผสมผู้ใช้อาชีพแห่งต้าเซียที่ประจำการอยู่ที่นี่เป็นไปไม่ได้ที่จะตายจากการปะทุของพลังงานจากห้วงอเวจีเพราะข้าตรวจสอบความทรงจำก่อนตายของคนอย่างน้อยหลายสิบคนแล้วกลับไม่มีใครเลยที่ตายเพราะดิ้นรนจากการปะทุของพลังงานจากห้วงเวจีคนส่วนใหญ่เสียชีวิตในชั่วพริบตาก่อนตายก็เหมือนถูกทักษะประหลาดบางอย่างช่วงชิงเอาประสาทสัมผัสทั้งห้าไปจนหมดสิ้นมองไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นจากนั้นก็ไม่ถูกแทงทะลุจากด้านหลังก็ถูกเชือดคอจนตายถึงตอนนี้ ข้าค่อนข้างแน่ใจแล้วว่าการตายของพวกเขาเป็นการกระทำโดยเจตนาของใครบางคนจากนั้นห้วงเวจีดันเจียนก็ปรากฏขึ้นที่นี่พลังงานปะทุออกมาสร้างความเสียหายซ้ำสองให้กับศพของพวกเขาแต่ความเสียหายซ้ำสองแบบนี้ไม่ใช่สาเหตุการตายที่แท้จริงเลยสิ่งเดียวที่น่าเสียดายก็คืออาจเป็นเพราะทหารเหล่านี้ไม่ได้แข็งแกร่งมากนะและก่อนตายก็ถูกบดบังการรับรู้ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถเห็นร่องรอยของฆาตกรตัวจริงได้เลยขณะครุ่นคิดข้าก็มาถึงหน้าเต็นท์ทหารที่พังทลายลงหลังหนึ่งร่างหนึ่งสวมเกราะท่าทางองอาจผึ่งผายปรากฏขึ้นตรงหน้าข้าดูจากเครื่องแต่งกายแล้วคนผู้นี้แข็งแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัดและยศก็น่าจะสูงกว่าด้วยบางทีอาจจะเป็นผู้บัญชาการของกองทหารที่ประจำการอยู่ที่นี่ข้าก้มตัวลงวางฝ่ามือลงบนหน้าผากของเขาพร้อมกับการทำงานของพรสวรรค์ภาพความทรงจำที่ชัดเจนกว่าก่อนหน้านี้มากและยังสมบูรณ์กว่าด้วยเริ่มฉายขึ้นตรงหน้าข้าอย่างต่อเนื่องทั่วทั้งค่ายทหารเต็มไปด้วยหมอกสีม่วงเข้มข้นอย่างที่สุดลีเจียหาวรีบปิดปากปิดจมูกของตนเองทันทีน่าเสียดายที่ช้าไปเพียงชั่วขณะวินาทีต่อมาเขาก็รู้สึกว่าตนเองไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกแล้วภาพเบื้องหน้าก็เริ่มพร่ามัวมือหนึ่งยื่นออกมาจากด้านหลังของเขาจากนั้นคมมีดก็กรีดผ่านลำคอภาพหยุดลงเพียงเท่านี้ข้าลืมตาขึ้นนี่น่าจะเป็นประสบการณ์ก่อนตายที่สมบูรณ์ที่สุดที่ข้าได้รับผ่านสัมผัสแห่งสังสารวัฏจนถึงตอนนี้ท่านได้หวนรำลึกถึงสังสารวัฏที่เป้าหมายเคยประสบมาอีกครั้งได้รับรางวัลระดับหายากได้รับทักษะติดตัวทั่วไปใหม่เจตจำนงแห่งกำแพงเมืองจีนในตอนท้ายของภาพหมอกสีม่วงที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณนั้นน่าจะเป็นควันพิษฤทธิ์แรงบางชนิดข้าหลับตาลงนึกย้อนถึงชั่วขณะสุดท้ายเมื่อครู่นี้มือที่เชือดคอนั้นเสื้อผ้าและปลอกแขนที่สวมอยู่บนมือนั้นดูเหมือนจะไม่ใช่รูปแบบเครื่องแต่งกายของชาวต้าเซียบนนั้นยังมีรอยตราพระจันทร์เสี้ยวสีม่วงประทับอยู่ด้วยเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งในดวงตาของข้าปรากฏแววสังหารขึ้นมาแวบหนึ่งข้ามองไปยังสุดขอบฟ้ามองดูกระดูกและซากศพที่ถูกลมพายุหิมะปกคลุมไปทั่วพื้นความแค้นของพวกเจ้าให้ข้าเป็นคนชำระให้เองเถอะข้าเปิดหน้าต่างทักษะขึ้นมาดูทักษะติดตัวใหม่ที่เพิ่งได้รับเมื่อครู่นี้เจตจำนงแห่งกำแพงเมืองจีนทำให้ความเสียหายทั้งหมดที่ท่านได้รับลดลงหนึ่งร้อย หน่วยเมื่อคุณอยู่ในสถานะทีมงานทุกครั้งที่มีสมาชิกเพิ่มขึ้นหนึ่งคนผลนี้จะเพิ่มขึ้นอีกห้าสิบ หน่วยและทำให้สมาชิกในทีมทุกคนได้รับผลนี้พร้อมกันข้าปิดหน้าต่างทักษะลงมองดูนาฬิกาข้อมือสื่อสารนับตั้งแต่ข้ามอบหมายให้คนไปค้นหาทั่วทั้งบริเวณก็ผ่านไปสิบกว่านาทีแล้วกลับไม่มีสมาชิกคนใดส่งข่าวกลับมาให้ข้าเลยข้าแตะไปที่หน้าจอแสงสีทองบนนาฬิกาข้อมือเปิดช่องทางสื่อสารแล้วเอ่ยปากพวกเจ้าไปถึงไหนกันแล้วพบผู้รอดชีวิตหรือไม่ส่งตำแหน่งมาหน่อยผ่านไปสิบกว่าวินาทีข้าก็ยังไม่ได้รับข้อความตอบกลับใดๆเขาแตะที่หน้าจอแสงอีกครั้งพูดซ้ำคำพูดเมื่อครู่อีกครั้งและคำตอบที่ข้าได้รับก็ยังคงเป็นความเงียบสถานการณ์ไม่สู้ดีคนหลักในเวลาอันสั้นเช่นนี้ก็ขาดการติดต่อทั้งหมดอีกแล้วหรือข้าเพิ่งจะค้นพบเมื่อครู่นี้เองว่าภายในค่ายทหารทั้งหมดผู้ที่เสียชีวิตมีเพียงทหารกำแพงเมืองจีนที่ประจำการอยู่ที่นี่แต่เดิมเท่านั้นแต่กองกำลังนับพันนายที่ถูกส่งมาเสริมกำลังในภายหลังรวมถึงทีมผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันเซินเซียวส่งมา และทีมเก็บศพกลับไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นพวกเขาราวกับหายตัวไปจากโลกนี้อย่างไร้ร่องรอยตอนนี้คนที่ข้าส่งออกไปค้นหาก็คงจะซ้ำรอยคนเหล่านั้นไปแล้วเช่นกันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำให้พวกเขาถึงกับไม่มีเวลาแม้แต่จะส่งข้อความขอความช่วยเหลือมาให้ข้าก็หายตัวไปโดยสิ้นเชิงข้าหลับตาลงสื่อสารกับหลินโยในใจข้ารู้สึกได้ว่านางยังมีชีวิตอยู่และอยู่ในมิติที่แตกต่างจากข้าโดยสิ้นเชิงซึ่งยังหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรเสียหลินโยกับข้าก็มีพันธสัญญาภูตผีดิบอยู่การเชื่อมต่อแม้จะไม่ได้ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงแต่การจะสื่อสารกันนั้นเป็นไปไม่ได้แล้วแต่ในวินาทีต่อมาข้ากลับพบว่าหลินโยส่งภาพฉากหนึ่งกลับมาให้ข้าในข้อมูลความทรงจำส่วนนี้ตอนแรกเป็นตอนที่หลินโยกำลังค้นหาผู้รอดชีวิตบังเอิญไปชนเข้ากับสืออี้ที่กำลังเหาะเหินอยู่บนท้องฟ้าสืออี้ก็เห็นนางเช่นกันบนท้องฟ้าสูงสืออี้เพียงแค่พยักหน้าให้หลินโยแต่ในวินาทีต่อมาเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้นทันทีที่สืออี้บินเข้าไปหลังภูเขาสูงลูกหนึ่งกลับไม่เห็นเขาบินออกมาจากอีกด้านหนึ่งของภูเขาลูกนั้นอีกเลยหลินโยเข้าไปตรวจสอบภาพสุดท้ายคือที่หน้าภูเขาลูกนั้นนางใช้กระบี่ยาววาดสัญลักษณ์ไว้บนโขดหินข้าบินขึ้นไปบนท้องฟ้าตามทิศทางสุดท้ายที่หลินโยหายตัวไปก่อนหน้านี้บินตรงไปทางทิศใต้ตลอดทางไม่นานข้าก็เห็นภูเขาลูกนั้นอยู่ลิบๆตรงสุดขอบฟ้าชั่วพริบตาเดียวข้ากลายร่างเป็นแสงไฟฟ้าร่อนลงมายังตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่หลินโยจะหายตัวไปบนโขดหินนั้นมีลูกศรสลักอยู่ตามลูกศรเดินต่อไปข้างหน้าข้าพบลูกศรที่คล้ายกันมากขึ้นเรื่อยๆข้าอดทึ่งไม่ได้กับสัญชาตญาณในการรับรู้อันตรายของหลินโยมันยอดเยี่ยมเป็นเอกลักษณ์เสมอมาและนางยังคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วว่าหลังจากนี้อาจจะไม่สามารถติดต่อข้าได้จึงส่งข้อมูลเตือนภัยมาให้ข้าล่วงหน้าและยังทำเครื่องหมายไว้ตลอดทางตามเครื่องหมายไปไม่นานข้าก็อ้อมไปถึงด้านหลังของภูเขาที่นี่ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆจนกระทั่งถึงริมหน้าผาแห่งหนึ่งข้าถึงได้พบว่าข้างหน้ามีค่ายกลปราดที่คนทั่วไปไม่สามารถสังเกตเห็นได้เลยซ่อนอยู่ใต้กองหิมะผ่านเนตรแห่งศัพท์ความรู้ข้าค้นพบความลับของค่ายกลนี้นี่คือค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติขอเพียงแค่คนก้าวเข้าไปก็จะถูกส่งไปยังที่อื่นแต่ค่ายกลนี้ถูกดัดแปลงโดยผู้ไม่ประสงค์ดีอย่างเห็นได้ชัดผู้ที่เข้าไปในขอบเขตของค่ายกลนี้ไม่เพียงแต่จะถูกเคลื่อนย้ายยังจะถูกกับดักมากกว่าสิบชนิดและผลของค่ายกลพันธนาการในทันทีให้ตายสินี่ถ้าถูกดูดเข้าไปคงไม่พ้นต้องถูกร้อยโรครุมเร้าเป็นแน่พลังทั้งหมดจะหายไปสิ้นแต่สิ่งเดียวที่ข้าไม่เห็นก็คือผลของกับดักประเภทสร้างความเสียหายใดๆเห็นได้ว่าคนที่ออกแบบค่ายกลกับดักเหล่านี้ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเหยื่อของพวกเขากลับกันตั้งใจจะควบคุมข้าไว้บริเวณรอบค่ายกลเห็นรอยกระบี่หลายรอยฝังลึกเข้าไปในชั้นน้ำแข็งตอนที่สืออี้บินผ่านเหนือค่ายกลนี้น่าจะถูกผลของการลบล้างห้วงอากาศดึงลงมาเขาอาจจะพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อไม่ให้ตัวเองร่วงหล่นแต่สุดท้ายก็พลาดท่าถูกค่ายกลเคลื่อนย้ายไปหลินโยคาดว่าน่าจะค้นพบจุดนี้เช่นกันสุดท้ายจึงเลือกที่จะก้าวเข้าไปในค่ายกลนี้ข้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งไม่ลังเลก้าวเข้าไปในกับดักค่ายกลนี้ข้าต้องรู้ให้ได้ว่าสมาชิกในทีมคนอื่นๆของข้าไปอยู่ที่ไหน วิธีที่เร็วที่สุดก็คือการเสี่ยงอันตรายด้วยตัวเองเสียหน่อยความมั่นใจของข้าอยู่ที่ผลไม้อมตะก่อนอื่นข้ามีความต้านทานต่อผลของสถานะผิดปกติในระดับสูงประการที่สองต่อให้ต้านทานไม่สำเร็จจนตัวเองตกอยู่ในสภาวะสลบเมื่อมั่นใจว่าศัตรูไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแต่ตั้งใจจะจับเป็นข้าก็เพียงแค่รอประมาณสิบ วินาทีก็จะถูกผลไม้อมตะชำระล้างสถานะผิดปกติทั้งหมดออกไปวินาทีต่อมาโลกหมุนคว้างข้ารู้สึกมืดไปทั้งเบื้องหน้าในทันทีสูญเสียการรับรู้ทั้งหมดสติของข้ากำลังจะดิ่งลงสู่ความมืดมิดอันไร้ขอบเขตโชคดีของข้าในช่วงนี้ในที่สุดก็หมดลงแล้วสินะป้องกันการถูกปิดปากได้ป้องกันการถูกพันธนาการได้แต่กลับป้องกันการสลบที่ร้ายกาจที่สุดไม่ได้